สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาเสนอตอนทำกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อหมกปลาท่านผู้ชม หมกปลายังไงท่านผู้ชมที่อยู่เมืองนอกที่เราไม่มีใบตองนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะหมกใส่กระทะนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเราต้องมีปลาด้วยพี่น้องเด้อนี่ก็คือเอ่อส่วนผสมที่เราตำตะไคร้เด้อพี่น้องตะไคร้กระเทียมพริกไทยจักหน่อยท่านผู้ชมขั้นตอนการทำนะคะท่านผู้ชมหมกใส่กระทะเขาเขาเอิ้นหมกหม้อเด้อพี่น้องเด้อหมกหม้อนะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะใส่เกลือนะคะท่านผู้ชมเกลือนี่ขาดไม่ได้ทุกกับข้าวทุกอย่างต้องใส่นะคะแล้วก็มีน้ำปลานะคะท่านผู้ชมผู้ลางคนก็สิว่าเอ้ากะจังใดคือกะถืกเฮากะถืกแล้วพี่น้องเฮาเฮาเป็นแม่ครัวเนาะพี่น้องก็สิกะถืกจักหน่อยบ่ได้มาผองดอกว่ามันสิเค็มสิจางเวลาอ่ามันสุกแล้วเราจั่งมาซิมเด้อพี่น้องจั่งเติมอีกนี่ใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือชูรสก็เอาที่สบายใจสาวๆชอบจัดให้พี่น้องก็มักกินหลายเราก็ใส่หลายนี่แหละเราก็จะคนเลนะคะท่านผู้ชมนะคนเลให้เข้ากันนะคะท่านผู้ชมเครื่องก็ต้องหลายๆนะท่านผู้ชมคนให้เข้ากันเครื่องหลายมันก็จังสิบ่คาวปลาเด้อพี่น้องเด้อชูรสหลายปานนี้เกลือหลายปานนี้นัวพี่น้องนัวนี่ล่ะเราจะหมกใส่หม้อกระทะนะคะท่านผู้ชมอันนี้เราก็จะตามด้วยไข่นะคะท่านผู้ชมนะไข่ก็ใส่เอาที่สบายใจพี่น้องผู้ใดมักกินไข่หลายก็ใส่หลายเราก็จะใส่สักสี่ห้าหน่วยนะคะท่านผู้ชมนะห้าหน่วยก็เหมือนห้าฟองนะคะท่านผู้ชมใส่ไข่หลายๆกินไข่น้ำท่านผู้ชมแซ่บว่าปลามันหลายใส่หกหน่วยซะไปแถมทั้งเติมทั้งแถมโอเคแล้วก็มาคนเลให้เข้ากันนะคะคนเลคนเลนะคะท่านผู้ชมนะเป็นไงน่ากินไหมคะท่านผู้ชมเราไม่ต้องยังไม่ใส่น้ำนะคะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเราจะมีผักเอามาใส่ผัก น้ำผักก็จะออกเวลาเราเอาไปอูนะคะท่านผู้ชม <laughs> อูก็มันทำเป็นอุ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 นะคะท่านผู้ชมนะ <laughs> อูก็หมายถึงน้ำไม่เยอะนะคะก็จะเรียกว่าอูเบ้ยไปไหนไม่ได้วะโอ้บ่แล้วเราก็จะมาดูขั้นตอนการใส่ผักนะคะท่านผู้ชมว่ามีผักอะไรมั่ง เราก็จะมีใบมะกรูดแล้วก็ผักชีลาวขาดไม่ได้หมกปลาแล้วก็มีผักอีตูนะคะท่านผู้ชมนะจะหมักไว้พอประมาณให้มันเข้าเกลือเข้าอะไรก่อนนะคะแล้วค่อยเอาไปตั้งไฟกันโอเคหลังจากนั้นเราหมักไว้สักครู่นะคะท่านผู้ชมประมาณห้านาทีนะคะห้านาทีสิบนาทีเราก็จะมาใส่ผักท่านผู้ชมผักเราก็มีต้นหอมมีผักชีลาวด้วยพี่น้องเด้อมีผักชีลาวมีต้นหอมนะคะแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะแล้วก็ตามด้วยผักอีตู่นะคะท่านผู้ชมผักอีตู่เราแช่แข็งนะคะก็จะเป็นออกน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมแต่ก็หอมนะคะท่านผู้ชมหอมมากค่ะใส่ได้อยู่ท่านผู้ชมใบมันก็สิลวกธรรมดาแล้วพี่น้องของแช่แข็งที่ว่ากินมันอ่ะโอเคเด้อใส่ได้เยอะแล้วก็จะมาคนเลให้เข้ากันนะคะท่านผู้ชมถามว่ามันจะติดหม้อไหมมันก็ติดอยู่นะคะก้นหม้อแต่นี่เราใช้กระทะไอ้ที่มันไม่ติดนะคะท่านผู้ชมเวลาเราเอาขึ้นตั้งไฟเราก็พยายามคนคนข้างล่างมัน เบิ่งเป็นคือผักหลายเด้อพี่น้องเด้อเวลาเราไปอูแล้วมันผักมันก็สิหายไปเด้อ มันสิยอบลงนะ อืมเอาลูกโลดมาใส่ในเปียงลูกโลดนะ สามสี่หน่วยในเปียงสีสัน อืม หาจะมีผู้อยากโดดตึก ส่งเข้ากันแล้วแล้วก็ แต่ผู้ใดมีใบตองก็ตักใส่ใบตองเด้อพี่น้องเด้อ ตักใส่กระดาษฟอยล์ก็ได้ผู้ใดมีใครสิหมกเป็นเอ่อ หมกเป็นตั้งหม้อตั้งอย่างเนี้ย แต่เราไม่ทำนะคะท่านผู้ชม เราทำแบบนี้ได้กินเร็วกว่า โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่ง วิธีการตั้งไฟ ว่าเสร็จจังใด เราก็จะใช้ไฟประมาณปานกลางนะคะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ปิดฝาด้วย ใครอยากจะชิมก็ได้นะคะท่านผู้ชมแค่แตะลิ้นเนี่ยเนี่ย แตะลิ้นก็พอโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกัน อุซุกัน มาชมวิธีทำท่านผู้ชม เราขึ้นตั้งไฟเราก็คนนะคะท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้ ไข่ติดกระทะนะคะท่านผู้ชมนะแล้วก็คนก่อนท่านผู้ชม ช่วงที่ปลาไม่เปื่อยแล้วพี่น้องเด้อถ้าปลาเปื่อยแล้วเราก็คนยากนะคะท่านผู้ชมนะ อันนี้เราก็คนก่อนที่ปลาจะเปื่อยนะคะท่านผู้ชม แล้วไข่ก็จะไม่ติดกระทะนะคะโอ้ยหอมเลยท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราทำไฟอ่อนนะคะท่านผู้ชมนะถ้าทำไฟ แรงมากหม้อก็จะไหม้ก่อนปลาสุกนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำนะคะ เอาไฟขึ้นนิดนึง ก็ปิดฝาไว้นะคะ ช่วงรอนะคะท่านผู้ชม เราปิดฝาไว้ให้มันอุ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 ก่อนนะคะท่านผู้ชมนะ <laughs> นะเอ้ยหมกปลาใส่หม้อพี่น้อง เราคนไปแล้วรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม รอบที่สองเราก็ไม่ต้องคนอีกหรอก หรือว่าจะคนก็ได้นะคะท่านผู้ชมแต่เราต้องระวัง <laughs> คู่ใหญ่ท่านผู้ชมคู่ใหญ่คู่ใหญ่เชฟกระทะพี่น้องเชฟกระทะ <laughs> หอมเลยพี่น้องหมกปลาใส่ไข่เด้อพี่น้องเด้อผู้ลางคนว่าย่านมันติด มันบ่ติดดอกพี่น้องเนี่ยใส่กระทะเนี่ยแรกๆเราก็คนนะคะท่านผู้ชม ให้มันพออุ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 นิดนึงไข่มันเพื่อบ่ให้ไข่ติดกระทะเด้อพี่น้องเด้อคนได้นะคะ ก่อนที่ปลาจะเปื่อยนะคะท่านผู้ชม หมกปลาใส่ไข่ ใส่ผักอีตู่หอมห่วยๆแล้วเว้ยเป็นไงพี่น้อง สาวๆ เอฟ ซี รอสีนะคะท่านผู้ชมเฮ็ดหน่อยว่าเป็นหรอกพี่น้องเฮ็ดหน่อยว่าเป็น เราเป็นคนอย่างนี้แหละอ่ะปิดไว้ให้ปลาสุกแล้วพี่น้องเด้อเราใช้ไฟปานกลางนะคะพี่น้อง ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปมันจะไหม้หม้อเร็วนะคะปลาจะไม่สุกนะคะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมเราก็สิไว้ประมาณห้านาทีเนาะห้านาทีอุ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 ก็จะมาเบิ่งกันว่าสิเป็นทรงใดโอเคพี่น้องห้านาทีผ่านไปนะคะท่านผู้ชมเรามาดูสิเฮ้ยน่ากินมาท่านผู้ชม เห็นไหมพี่น้องน้ำมันก็ยังมีเยอะๆอยู่นะคะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเราไม่ได้เติมน้ำนะคะ น้ำมันจะอยู่ที่ผักนะคะ แล้วก็น้ำที่ไข่นะคะ น้ำที่ปลาด้วยเอ้ยพี่น้องคนได้นะคะ แต่คนเบาๆนะคะท่านผู้ชมเอ้ยโอ้ยผู้โอ้ยผู้ถือกล่องให้กระสิไข่เย่าไข่เย่านั่นท่านผู้ชมเด้อเป็นไรพี่น้องเบ้ยหน้าตาแม่มันซ่อนมาเจ้าวะหมกปลานะคะ หมกปลาใส่ไข่นะพี่น้องเด้อแซ่บๆนัวๆพี่น้องโอเคท่านผู้ชมสุกแล้วล่ะนี่ห้านาทีหกนาทีแล้วพี่น้องเพราะว่าเราใส่เวลากลับครั้งละห้าห้าถึงหกนาทีแล้วก็ปิดฝาไว้ห้านาทีแล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณสิบสิบห้านาทีก็ได้กินแล้วท่านผู้ชมน่ากินไหมคะหมกปลาใส่ไข่นะท่านผู้ชมใส่ผักอีตู่หอมๆด้วยเออปลาดุกพี่น้องปลาดุกกับปลาสวายนะพี่น้องเด้อ